ท่านสุวัจน์คะ การจัดการแข่งขันเทนนิส Thailand Open สองพันยี่สิบสาม feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ผมก็คิดว่าดูจากจำนวนนักกีฬาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ Thailand Open ของเรา แล้วก็เท่าที่ผมพูดคุยกับพวกนักกีฬาทุกคนเนี่ย เขาก็มีความประทับใจนะครับมากับเหมือนกับเขามาที่นี่เหมือนกับ ที่เขาชอบเขาบอกสนามนะนะ ความพร้อมของสนามแล้วก็ความสวยงามของของบ้านเมืองเรา เขาชอบเขาอยากกลับมาใหม่อีกอะ
ถือว่าประสบความสำเร็จขนาดไหนคะ
ที่ที่เรามีต่อพวกนักกีฬาเนี่ย รู้สึกว่าทุกคนเขาเขารักเมืองรักเมืองนี้นะก็อยากจะกลับมาเล่นกันฉะนั้นผมคิดว่าก็ประสบความสำเร็จในการที่ นักกีฬาระดับโลกเขา เขาเขาชื่นชมนะ และ
นักเทนนิสกับ Soft Power หัวหิน
โอกาสไปร่วมกับเขาบ้างนะ ก็ก็มีอยู่สี่ห้าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมคือหัวหินเนี่ยเป็น ที่หัวหินเนี่ยจะมี artist เยอะ ก็มีหมู่บ้านศิลปินเขาก็จะวาดภาพ แล้วก็ขายให้กับพวกนักท่องเที่ยวที่มาเยือน แล้วก็ คนที่ เป็นผู้จัดการหมู่บ้านศิลปินอาจารย์ทวีอ่ะ เขาก็มาร่วมสอนนักกีฬาในการ painting นะครับในเรื่องของ painting ลงผ้าอะไรต่างๆแล้วก็ เขาก็ยังไปเรียนมวยไทยกับวิวเยาวภา นะ แล้วก็ไปทำกับข้าว ที่บูพอร์ตนะแล้วก็ตอนนี้หัวหินกำลังโปรโมทให้เป็นเมืองสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่อง wellness เรื่องสปาเขาก็ไปมีกิจกรรมกับที่เชวาลา ฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาเขาก็เขามีอารมณ์ร่วมกับเราอะเหมือนกับว่านอกจากเล่นกีฬาแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะมาเที่ยวอยากมาสัมผัส ความเป็นไทยของประเทศไทยอะ ครับ
และจะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวหัวหินและเมืองไทยอย่างไรคะ
แล้วก็พวกนี้เขาก็แฟนคลับเขาเยอะ ผมก็ดูในโซเชียลต่างๆนะเขาก็จะโพสต์บอกแฟนคลับเขาทั่วโลกว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย นะ
สำหรับท่านสุวัจน์มองการแข่งขัน Thailand Open สองพันยี่สิบสาม กับการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถที่จะ นำสองเรื่องเนี่ยมาไว้เป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือกีฬา กับเศรษฐกิจ นะก็ถือว่าเป็นหน้าที่จะเป็นโมเดลโมเดลหนึ่งนะ ในการที่จะใช้กีฬาเนี่ย มาเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะในวันเวลาที่เราจะต้องกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจให้กับประเทศโดยเฉพาะเรื่องนักท่องเที่ยว นะครับแล้ววันนี้เศรษฐกิจเราเนี่ยที่เริ่มกระเตื้องขึ้นตอนนี้นะครับผมว่ามาหนึ่งส่วนหนึ่งมาจากความสำเร็จ ในเรื่องของการที่เราสร้างประเทศไทยให้เป็นเมืองท่องเที่ยว พอนักท่องเที่ยวกลับมาเยอะเนี่ยเศรษฐกิจเราก็กระเตื้องขึ้นเยอะอย่างตอนนี้ก็สิบกว่าล้านแล้วฉะนั้นตอนนี้ต้องช่วยกันสนับสนุน ให้มีกิจกรรมระดับโลกกิจกรรมอินเตอร์เยอะๆนะครับจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับดนตรีก็ได้ ศิลปะ กีฬา นะครับการแสดงอะไรที่เป็นอินเตอร์ ผมหมายความว่าอินเตอร์หมายความว่าที่เราต้องการ coverage จากสื่อทั่วโลก หรือมีการถ่ายทอดไปทั่วโลก ให้เขาเห็นภาพของเมืองไทย ผ่านทางกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power เนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ที่บูมเรื่องเศรษฐกิจเราทันทีเลยนะครับ
ที่สำคัญการแข่งขัน Thailand Open สองพันยี่สิบสาม มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เท่ากับเป็นการประชาสัมพันธ์เมืองไทยใช่ไหมคะ
อย่างอย่างเนี้ย Thailand Open เนี่ย เราไม่ใช่เฉพาะ ในประเทศนะครับ True ถ่ายให้คนไทยดูนะ แต่ ดับเบิลยู ที เอ เขาก็ถ่ายของเขา Fox Sports เขาก็ถ่ายของเขา งั้นคนก็จะดูกันทั่วโลก แล้วก็ในสนามเทนนิสเห็นไหมฮะ เป็นกีฬาประเภทเดียวนะที่แปลก เวลานักเทนนิสยืนอยู่ท้ายคอร์ตเนี่ยจะมีชื่อเมืองอยู่ที่ท้ายคอร์ตหัวหิน หรืออย่างดูออสเตรเลียนโอเพนเนี่ยท้ายคอร์ตก็เขียนไว้เมลเบิร์นนึกออกไหมนักกีฬาเทนนิสเนี่ยผมว่าเป็นกีฬาอันเดียวนะที่มีชื่อเมืองที่แข่งขันอยู่ที่ท้ายคอร์ต
ท่านสุวัจน์คะสรุปเราประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขัน Thailand Open สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ
สามารถที่จะ หากิจกรรมอินเตอร์ คือบ้านเราเนี่ยเราเราเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่ละ แต่ว่าทำอย่างไรให้เขาเห็นเราเยอะๆ ผ่านทางกิจกรรมระดับโลกนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่า Thailand Open เนี่ยตอบโจทย์ ทั้งเรื่องของของการสร้างความสุขในเรื่องของกีฬาแสดงให้เห็นประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพ มีความเป็นอินเตอร์ มีความเป็นสากล มีโครงสร้างพื้นฐาน มีโลจิสติกทางด้านการกีฬาเยอะ แล้วท่านนักกีฬาที่มีความสุขกับกีฬา แต่ขณะเดียวนักท่องเที่ยวในเมืองคึกคักนะถ่ายทอดโทรทัศน์คนเห็นเมืองไทยอยากกลับมาเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจเราก็กระเตื้อง